ครับสวัสดีครับ นี้ก็มาดึกหน่อยนะฮะนี่ กระโดดเชือกครับ ใกล้ครบแล้ว นะ โอเค ไปครับ นี้เปลี่ยนที่โดดสักเล็กน้อยนะครับ โดดในบ้านนะ ไปประมาณนึงละที่คับแคบก็เลยออกมาโดดข้างนอกนะครับ โอเค เรียบร้อย นี่ก็ พันอีก24 ทีครับ อันนี้จะแปลกตาหน่อย จอดรถไม่มีที่กระโดด โอเค ใช้ SKECHERS นะวันนี้ ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม